จ๊ะเอ๋พี่น้อง มาพ้อกับแม่ใหญ่จอยอีกแล้วจ้า มื้อนี้สวัสดีเด้อจ้าเด้อ แม่ใหญ่จอยกำลังสิมาตัดผมเนาะ แล้วก็แม่ใหญ่จอยก็สิแนะนำอาชีพตัดผมให้กับทุกคนเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามีคนถามแม่ใหญ่จอยว่า อยากเป็นช่างตัดผมทำยังไงเนาะ แม่ใหญ่จอยก็เลยสิมาแนะนำพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เนาะ ก็สิบอกว่าจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ อาชีพตัดผมก็เป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจเนาะจ้ะเนาะ การเริ่มต้นของเป็นช่างตัดผมนี่จ้ะ ถามว่าต้องมีใจรักไหมเนาะจ้ะเนาะ บ่จำเป็นต้องมีใจมักหรือว่าฮักเด้อจ้ะเด้อ อาชีพตัดผมน่ะ เดี๋ยวเราทำไปเรื่อยๆ พี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆ มันก็ซึมซับไปเองค่ะ คือแม่ใหญ่จอยนี่เนาะพี่น้องเนาะ แม่ใหญ่จอยนี่บ่ได้คิดว่าเจ้าของสิมาเป็นช่างตัดผมจักเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าแม่ใหญ่จอยก็ได้มาเฮ็ด มาได้เป็นช่างตัดผมแล้วก็รู้สึกว่าแม่ใหญ่จอยก็หลงฮักช่างตัดผมแล้วก็อาชีพตัดผมไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้แล้วก็เฮ็ดให้เฮามีอันอิหยังก่อพี่น้อง มีอยู่มีกินนะพี่น้อง สามารถเลี้ยงครอบครัวดูแลพ่อแม่เฮาได้ก็ย้อนอาชีพตัดผมนี่แหละพี่น้องเนาะ บาดนี้เพิ่นถามว่าไผสนใจล่ะสิไปเรียนจั่งใด สิเริ่มต้นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องก็มีหลายหม่องหลายแห่งเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นรับสมัครเนาะจ้ะเนาะ ก็สิมีอย่างเช่นคันไผอยู่แถวๆ ดอนเมืองเนาะจ้ะเนาะ ไผอยู่ดอนเมืองแล้วก็กำลังมองหาอาชีพว่า ตกงานแล้ว บ่มีแนวเฮ็ดแล้ว สิเปลี่ยนอาชีพ สิลองเบิ่งซี้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็คิดบ่ทันออกว่าสิเฮ็ดอาชีพใดดีเนาะ คันผู้ใดสนใจพี่น้อง อยากเป็นช่างตัดผม เดี๋ยวนี้ก็แถวๆ ดอนเมืองก็สิมีอยู่รังสิตเด้อจ้ะเด้อ ตลาดรังสิตเนาะจ้ะเนาะ อยู่ตลาดรังสิตเพิ่นก็จะมีโรงเรียนสอนคุณโจเนาะ โรงเรียนสอนคุณโจ แล้วก็โรงเรียนสอนสถาพรเนาะ เพิ่นก็สิรับสมัครนักเรียนตลอดเด้อพี่น้อง คอร์สหนึ่งของโรงเรียนคุณโจนี่ก็สิ คอร์สหนึ่งก็สิ 8,500 บาทเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิมีอันอุปกรณ์ให้เฮานิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อุปกรณ์ตัดผมอะให้เรานิดหน่อยเนาะ บ่ได้มากมายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแม่ใหญ่จอยสิขอแนะนำว่า คันเฮาสิไปเรียนล่ะ เฮาต้องซื้ออุปกรณ์อย่างดีไปเลยพี่น้อง เฮาตัดสินใจซื้อปัตตาเลี่ยนซื้อหยังเองไปเลย เพราะว่าอุปกรณ์ทุกอย่างที่เฮาใช้นี่มันต้องเข้ามือเฮา ชินมือเฮา มันสิง่ายในการทำงานต่อไปนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอุปกรณ์ที่เพิ่นเตรียมให้เฮานี่มันสิเป็นอุปกรณ์แบบว่าถูกๆ นะพี่น้อง ปัตตาเลี่ยนมันก็บ่ค่อยคมนะ ตัวน้อยๆ นะพี่น้อง เฮาต้องเตรียมไปเองจ้ะ ชีวิตบ่แน่นอนนะพี่น้องเนาะ ก้าวต่อไปจ้ะ อาชีพตัดผมนี่ก็บ่ยากหรอกพี่น้อง คนเฮาบ่ได้เก่งบ่ได้เป็นมาแต่น้อยหรอก เฮาต้องอาศัยประสบการณ์ทั้งนั้นแหละพี่น้อง บางคนเพิ่นว่า โอ๊ย ตัดบ่เป็น บ่เคยเฮ็ด มันต้องลองค่ะพี่น้อง กล้าคิดกล้าทำเนาะพี่น้องเนาะ คนใดคิดอย่างเดียวบ่เฮ็ดบ่ลองทำเบิ่งก็สิบ่พ้อโอกาสดีๆเด้พี่น้อง คนที่เขาเจอประสบผลสำเร็จเขาต้องลอง เขาคิดแล้วเขาทำนะพี่น้องเนาะ คือแม่ใหญ่จอยนี่ก่อนสิมาจบลงที่อาชีพตัดผมนี่ แม่ใหญ่จอยก็เฮ็ดมาสารพัดอาชีพเด้พี่น้อง ก่อนสิจบลงกับอาชีพตัดผมนี่ มันก็ใจฮัก มันก็ฮักไปเอง ก็ซึมซับไปเองแหละพี่น้อง งานบริการเนาะพี่น้องเนาะ กับผู้ใดสนใจเนาะจ้ะเนาะ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมจั่งใดก็คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ สอบถามแม่ใหญ่จอยได้เด้อจ้ะเด้อ คันไปเรียนตามโรงเรียน อย่างเช่นโรงเรียนคุณโจจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็สิมีหัวหุ่นมาเด้อพี่น้อง หัวหุ่นก็คือคนนี่ล่ะจ้ะ คนชาวบ้านทั่วไปนี่ล่ะจ้ะ เพิ่นสิเข้าไปตัดให้ตัด เขาสิตัดฟรีให้นะจ้ะ คันเป็นโรงเรียนพวกนี้เขาสิตัดฟรีให้ เพิ่นก็สิเข้าไปให้พวกนักเรียน คือเฮาไปเรียนจั่งซี้ เพิ่นก็สิให้เฮานี่ลองตัดเบิ่ง ก็สิมีอาจารย์ที่เขาเก่งๆ แล้วเป็นอาจารย์แล้วจั่งซี้นะจ้ะ มาควบคุมดูแลคอยแนะนำเฮาเนาะจ้ะเนาะ อีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ บาดนี้คันเฮาเรียนไปอีกจักหน่อยพี่น้อง เพิ่นก็สิพาออกหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ เอิ้นว่าออกหน่วย ก็คือไปตัดนอกสถานที่เนาะพี่น้องเนาะ ตัดนอกสถานที่เนาะ สถานที่ต่างๆ ที่ทางโรงเรียนพาไปเนาะพี่น้อง แต่สมัยแม่ใหญ่จอยเรียนนี่ก็โอ้ย ได้ไปหลายหม่องพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่บ่มีโควิดเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้แม่ใหญ่จอยก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นพาออกบ่เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามีโควิดหลายเนาะพี่น้อง แม่จอยก็เลยว่า โอ้ ขอแนะนำเด้อจ้ะเด้อ คันว่าผู้ใดกำลังแบบว่ามองหาอาชีพ อยากลองคิดลองทำแบบใหม่เนาะจ้ะเนาะ ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยพี่น้องเด้อ บ่เกินความสามารถของคนเฮาหรอกจ้ะ บ่เกินความสามารถของเฮาหรอก อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงตัวของแม่ยายจอยเนาะจ้ะเนาะ แม่ยายจอยลองเฮ็ดมาเบิดแล้ว ลองเฮ็ดมาเบิดแล้วหลายอาชีพเนาะจ้ะเนาะ ก็จบลงที่อาชีพตัดผมนี่แหละพี่น้องเอ้ย แม่จอยก็ว่า โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ที่กล้าคิด กล้าลองมือ กล้าลงมือเฮ็ดในมื้อนั้นนะจ้ะ กล้าตัดสินใจไปเรียนตัดผมในมื้อนั้นเนาะ คันว่าซั่นแม่ยายจอยก็คือสิเป็นจั่งใดจ้ะ ชีวิตก็คือสิลำบากเนาะ พอสถานการณ์โควิดก็คือสิถืกไล่ออกคือกันนี่แหละพี่น้อง ผู้ลางคนเพิ่นถามแม่ยายจอยว่า เรียนโดนบ่ จั่งสิเก่ง จั่งสิเป็น ต้องใช้เวลาโดนบ่ อันนี้แม่ยายจอยจะบอกเลยจ้ะเด้อว่าแล้วแต่เฮา แล้วแต่ความแบบตั้งใจของเฮา ขยันของเฮาเนาะสิเนาะจ้ะเนาะ เฮาต้องพยายามสังเกตเบิ่ง ยามสมมุติเฮาไปเรียนเพิ่นสอนเพิ่นหยัง เฮาก็ต้องสังเกต เฮาอย่าคาแต่นั่งเล่นซื่อๆ เด้อจ้ะ เฮาต้องเบิ่งเพิ่นบอกอิหยัง เฮาก็ต้องอาศัยแบบความจำดีๆ อะจ้ะ บ่เกินความสามารถดอกจ้ะ แม่ยายจอยเชื่อว่าทุกคนน่ะมีความเก่งอยู่ในโตอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าสิกล้าเฮ็ดบ่เท่านั้น จ้า สำหรับคลิปนี้แม่จอยก็สิมาแนะนำส่ำนี้ล่ะจ้า ว่าอาชีพตัดผมก็เป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจเนาะจ้าเนาะ สำหรับคนที่กำลังแบบว่ามองหางาน กำลังหาเฮ็ดงานว่าสิเฮ็ดงานหยัง ลองเปลี่ยนอาชีพเบิ่งเนาะ แต่บ่ทันกล้าตัดสินใจ แม่ยายจอยก็แนะนำได้เนาะจ้าเนาะว่าอาชีพตัดผมนี่ก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจอาชีพหนึ่ง มีรายได้ที่เลี้ยงครอบครัวเฮาได้ พาเฮาแบบว่าชีวิตดีขึ้นได้นะพี่น้อง จั่งใดก็แม่ยายจอยก็ขอขอบคุณเด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปแม่ยายจอย แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แม่ยายจอยก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะจ๊ะเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้เป็นคลิปต่อๆไป พี่น้องจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปของแม่ยายจอยเนาะจ๊ะเนาะ แม่ยายจอยก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้แม่ยายจอยก็สิขอลาไปส่ำนี้ละจ้า ตัดผมเรียบร้อยแล้วจ้า หล่อเรียบร้อยแล้วจ้า สวัสดีจ้า